Good morning สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนที่ กำลังชมคลิปนี้นะจ๊ะ วันนี้นะครับผมเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรยากาศก็ ค่อนข้างจะอึมครึมนะครับวันนี้เพราะว่าดูเหมือนจะมีฝนอยู่เหมือนกัน แต่เชื่อว่า คอนเสิร์ตของผมคืนนี้ที่จะเจอกับชาวสุราษฎร์รับรองว่าไม่อึมครึมแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นเช้าหน้าตาก็ยังเบลอๆอยู่นะฮะดูตายังเบลอๆแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปถึงแล้วนอนพักผ่อนเล็กน้อยพร้อมเล่นแน่นอน อยากจะฝากข่าวถึง ชาวสุราษฎร์ทุกๆคนนะครับ วันนี้ถ้าใครว่างนะครับ มาเจอกันได้นะครับ ผมจะเล่น คอนเสิร์ตที่จังหวัดสุราษฎร์เลยสถานที่เป็นที่ไหนตอนนี้บอกตรงว่าจำไม่ได้ครับเพราะคิวอยู่ที่ผู้จัดการ <laughs> เดี๋ยวยังไง รู้ว่าเล่นที่ไหนแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ 9:20 ผมกำลังมุ่งหน้าสุวรรณภูมินะครับ เพื่อเดินทาง ไปที่สุราษฎร์นะครับ เป็นเครื่องบินของการบินไทยนะครับ ใครยังโอ้โหคิดว่าแบบอยากจะเจอก่อนเลยเนี่ยไปรับที่สนามบินได้เลย รับรองเจอแน่นอนนะครับ flight ออกจากกรุงเทพ 9:55 นะครับ ถึงสุราษฎร์ก็ประมาณ 11 โมงนะจ๊ะ ไงเจอกันได้ ตอนนี้ก็ทำเวลาอยู่บนทางด่วนนั่งอยู่บนรถตู้นะ เดี๋ยวคนหาว่าถ่ายคลิปแล้วก็ เล่น โทรศัพท์อีกนี่อยู่ในรถนะครับ มีคนขับให้ มีคนขับให้ ได้เลย ใครดูคลิปนี้แล้วก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพลาดคืนนี้คิดว่า